ก็กราบสวัสดีหมู่เพื่อนหมดทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BankMobile Laos Channel นะ สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการ ปลดรหัส Gmail ของโทรศัพท์ OPPO A53 นั่นเองนะฮะ ซึ่งว่ารุ่นนี้นะฮะก็สามารถที่จะเอาไปปลดกับหลายๆรุ่นได้เช่นกันฮะ บ่ว่าจะเป็น OPPO A54 A17 เนาะ A18 ต่างๆเนาะ ก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้หมดทุกรุ่นกันเลยนะฮะ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะ ขั้นแรกเนาะ ถ้าว่าเราจื่อรหัสเนาะ เราสามารถที่จะเอารหัสตัวนี้ป้อนใส่เนาะ เพื่อที่จะเข้าไปหน้าหลักให้มันได้เนาะ ถ้าว่าเราบ่จื่อรหัสเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกดปุ่ม Talkback เบิ่งเนาะ เข้าโหมด Talkback เบิ่งว่ามันจะได้บ่ ถ้าว่าบ่ได้เราก็จะไปวิธีอื่นเนาะ ส่วนหลายก็จะบ่ได้เนาะตัวนี้ แต่ว่าเฮาสิลองเบิ่งเนาะว่ามันสิได้บ่ กด Turn on เนาะ Turn on เนาะ Turn on Talkback เนาะ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งเนาะ หลังจากเรากดแล้วเนาะ เราก็มาวาดเนาะตัว L เนาะ ตัว L ลงปีนเนาะ แบบนี้เนาะ ส่วนหลายบ่ได้เนาะ ส่วนหลายนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้แล้วบ่ได้เนาะ ให้เรามาปิด Talkback เนาะ กดสองปุ่มพร้อมกันเนาะ ก็ให้ Talkback ปิด หลังจากกดปิด Talkback แล้วเนาะ ให้เราเนาะกดย้อนกลับ แล้วก็ทำการย้อนกลับเนาะ กด next กด next อีกเทื่อนึงเนาะ ไปที่หน้า Wi-Fi เนาะ เมื่อกี้เรากด ไปหน้า Wi-Fi แล้วกดรูปตัว i ตัวนี้เนาะ แล้วมันจะมี Wi-Fi ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไปที่ Nearby เนาะ หลังจากนั้นกด Turn on ทีนี้ให้เรามากดรูปไอคอนตัว i ตัวนี้เนาะ แล้วก็มันจะเด้งเข้าหน้าการช่วยเหลือเนาะต่างๆ แล้วก็ไปที่สามขีด รูปไข่ปลาด้านเทิงนี่เนาะ แล้วมากดแชร์เนาะ มันจะมีให้เราเลือกเนาะว่าเราจะไปแชร์ไปบ่อนใดเนาะ ตัวนี้ข้อยเลือกเป็นการแชร์ไปที่ข้อความใหม่เนาะ หลังจากนั้นกดลบข้อความตัวเก่านี้ออกเนาะ เราต้องได้ลบข้อความเก่านี้ออก แล้วก็มาพิมพ์ www.youtube.com เนาะ พิมพ์แบบนี้เลย youtube.com แล้วก็ในส่วนของการส่งข้อความนี้เนาะ เราต้องมีซิมเนาะ ซิมการ์ดเนาะ เพื่อที่จะส่งข้อความเนาะ เดี๋ยวเราจะถอดซิมออก ถอดทัชซิมออกแล้วเอาทำการใส่ซิมเข้าไปเนาะ ເອົາຊິມກາດໃສ່เนาะ เพื่อที่จะติดตั้งซิมการ์ดเนาะ เพื่อที่จะส่งข้อความเนาะ หลังจากนั้นเนาะ หลังจากสัญญาณขึ้นเนาะ เราจะกดส่งเนาะ เฮากดส่งบ่ได้เนาะตัวนี้ เพราะว่าเรายังบ่พิมพ์ บ่ได้ใส่อันน่ะผู้ที่เฮาจะส่งไปหาเนาะ พิมพ์คำว่า youtube.com หลังจากนั้นกดไปที่ลิงก์เนาะ แล้วก็ Open Link เนาะ มันจะเด้งเข้าหน้า YouTube เนาะ หลังจากนั้นให้เราไปที่ About เนาะ ไปที่ About หรือว่าเกี่ยวกับนั่นเองฮะ ไปที่ YouTube Term of Service หรือว่าข้อกำหนดของอันน่ะ YouTube เนาะ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า VNROM เนาะ VNROM เนาะ พิมพ์แบบนี้เนาะ หลังจากเข้าหน้านี้แล้วเนาะ ให้เราไปที่ Setting เนาะ หรือว่าการตั้งค่านั่นเอง แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะ หาคำว่า Home Screen and Lock Screen ไปที่ Home Screen Layout เนาะ หลังจากนั้นให้เรามากดเข้าไปที่ Clone Phone เนาะ Clone Phone แล้วก็กด Agree and อันน่ะ Continue เนาะ กด Agree and Continue หรือว่ายอมรับและกดต่อไปนั่นเองฮะ ไปที่ Continue เนาะ จากนั้นไป Setting หรือว่าอนุญาตข้อกำหนดต่างๆเนาะ ไปอนุญาต ตัวนี้กดอนุญาต หลังจากนั้นเนาะ คลิกไปที่ This new phone เนาะ หรือว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องใหม่ หรือว่า new device นั่นเองฮะ ทีนี้เราก็ทำการเอา Oppo อีกเครื่องหนึ่งมาเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ Oppo Clone Phone เนาะ หรือว่าโคลนโทรศัพท์นั่นเองเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทย แล้วก็ไปการตั้งค่าต่างๆเนาะ เพื่อที่จะไป setup ให้มันสามารถเข้าไปสแกนได้เนาะ แล้วก็ไปคลิกที่อันนี้คืออุปกรณ์ตัวเก่าเนาะ หรือว่า this is a old phone เนาะ ถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษมันจะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ทำการโคลนข้อมูลต่างๆเนาะ ไปหาอีกเครื่องหนึ่ง แล้วมันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกเนาะ เราก็สามารถเลือกเป็นแอปพลิเคชันต่างๆเนาะ ว่าเราจะเลือกเอาตัวใด ถ้าว่าเราโคลนทั้งหมดนี่มันจะใช้เวลาในการโคลนโดนโพดเนาะ แล้วเราจะทำการเลือกอันใดอันหนึ่งเนาะ ในการไปโคลนแอปเนาะ เลื่อนลงมาหาแอปพลิเคชันเนาะ คลิกเข้าไปที่ข้อมูลแอป แล้วก็ทำการโคลนแอปเนาะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นแอป CapCut เนาะ ແລ້ວກໍໄປຕິກ ຫຼັงจากนั้นเริ่มโอนข้อมูลเนาะ ตัวนี้เราบ่รู้รหัสเนาะ เฮารู้รหัสแต่เราสแกนนิ้วบ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่แม่นโทรศัพท์เฮา แล้วก็ป้อนรหัสหน้าจอเนาะ ป้อนรหัสหน้าจอใส่เนาะ มันจะทำการ ການໂຄນຂໍ້ມູນເນາະ ຫຼືວ່າການຍ້າຍໂອນຂໍ້ມູນຕ່າງໆເນາະ ຂໍ້ມູນຂອງ CapCut ຕົວນັ້ນເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນໃຫ້ເຮົາກົດເສັດສິ້ນເນາະ. ທີນີ້ທາງຝັ່ງຂອງ Oppo ທີ່ວ່າຕິດລັອກເນາະ ໃຫ້ເຮົາກົດເຂົ້າໄປທີ່ ມັນຈະທຳການຮັບຂໍ້ມູນເນາະ ໃຫ້ເຮົາໄປທີ່ CapCut ເນາະ. ຖ້າວ່າມັນຣີສະໂຕສຳເລັດແລ້ວ ໃຫ້ເຮົາໄປທີ່ CapCut ເນາະ. ຕົວນີ້ມັນກຳລັງຣີສະໂຕ ໃຫ້ເຮົາລໍຖ້າແປັບໜຶ່ງເນາະ ຈົນກວ່າມັນຈະສຳເລັດ. ຫຼັງຈາກມັນສຳເລັດແບບນີ້ເນາະ ໃຫ້ເຮົາກົດແອັບຕົວນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເນາະ ດຽວເຮົາຍ້ອນກັບກ່ອນ. ເຮົາຍ້ອນກັບກ່ອນ. ໄປທີ່ Done ເນາະ ຫຼືວ່າເສັດສິ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນໄປ Set up ເນາະ ມັນຈະສຳເລັດແລ້ວເນາະ ໃນການປົດລັອກ Gmail ຂອງ Oppo ທຸກລຸ້ນກັນເລີຍເນາະ. ມາຮອດນີ້ຄລິບເຮົາກໍຈະໝົດລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ມັກຄລິບແບບນີ້ເນາະ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບຄັ້ງຕໍ່ໆໄປດ້ວຍນະຮະ. ຂໍຂອບໃຈ.